ตามเคยครับผมพี่จะแจกรหัสนี้นะ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิปสอนเอ้ยใครวะเนี่ย FC FC <laughs> มาไปขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็วันนี้พี่จะมาทำคลิปสอนหาเพชรเยอะๆนะครับผมว่า
Okay.
ทำเพชรยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมอย่างแรกนะครับผมทุกคนให้เป็น FC เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อย่างแรกฝากกดติดตามกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมก็ไปดูกันเลย
Okay.
อันนี้คือแนะนำนะ ถ้าแรงน้องๆเยอะ น้องก็ได้คูณเพชรเยอะนะครับผม ตอนนี้รหัสนี้อยู่แรง50นะครับ 50N นะ ก็คูณเพชรเยอะมากนะครับ น้องๆลองดูของเพชรตัวเองนะ ว่าเยอะเท่าพี่เปล่า อันนี้คือแรงพี่ 50N นะครับ ก็แรงประมาณ ก็ได้ 14.67 นะครับผมเยอะนะ 14.67 ดีๆนะครับผมแต่ไอ้ที่มันเยอะขนาดนี้คือพี่มีคูณ 2 ด้วยครับ คือพี่ก็เติมไปบ้างครับรหัสนี้เติมไปบ้าง คือเติมเพชรมันเลยไปคูณ 2 ถ้าอันนี้ก็น่าจะเป็น 7 นะครับผม น่าจะ 7 ลอง 14.67 หารด้วย 2 ดูครับผม ขั้นตอนที่ 2 เหมือนเดิมครับ อันนี้คือสำคัญมาก น้องๆน่าอัพเต็มกันหมดแล้วนะเนาะ ตั้งแต่คลิปแรกๆที่พี่สอนใช่ปะล่ะ เนี่ยคือต้องอัพให้เต็มนะครับ เนี่ยอัพให้หมดเลย อัพให้หมดเลยเพชรอะครับ เพชรอะ และขั้นตอนที่ 3 นะครับ น้องๆก็ต้องตีแรงพอสมควรนะครับ เพื่ออะไรใช่ไหมครับผม คือเพื่อจะได้เพชรเร็วๆนะครับ นี่เห็นไหม มันจะได้เร็วมาก ดูพี่สีเพชรเท่าไหร่นะ 181 TDD นะครับผม อันนี้พี่ก็เก็บเบอร์เพราะอะไรใช่ไหมทุกคน ที่พี่เก็บเพชรเพราะอะไรคือพี่ก็จะไปทำออร่านะครับผม พี่จะทำออร่านะน้องๆ ออร่าก็สำคัญนะครับผม เรื่องพวกเพชรพวกตีแรงนะครับผม คลิปที่แล้วพี่ก็สอนแล้วนะ ถ้าน้องๆดูคลิปล่าสุดนะครับ ที่พี่ลงต่อจากอันนี้ก็นั่นแหละครับ น้องๆก็ทำทีละคลิปทำตามพี่ทีละคลิปทีละคลิป เองจะได้โหดเหมือนพี่นะครับผม รหัสนี้คือแบบโหดมากนะครับผม คือถ้าน้องๆอยากได้เพชรเยอะจริงๆ คือน้องๆก็ต้องทำแรงครับ ยิ่งทำสูงมากเท่าไหร่ก็คูณเยอะมากเท่านั้นนะครับผม ก็อีกไม่นานพี่ก็จะไป 12 DE นะครับผม รอติดตามชมนะครับ รหัสหลักพี่นะครับผม แต่พี่ยังไม่ได้รีวิวรหัสหลักเลย เดี๋ยวรอถึง 12 DE ก่อนนะครับผมว่าพี่จะรีวิวแบบไหนนะครับผมก็ติดตามชมเลยครับ คลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนี่แหละครับผม เดี๋ยวพี่เอามารีวิวแน่นอนครับรหัส แต่ก็นั่นแหละครับตามเคยครับผมพี่จะแจกรหัสนี้นะ ถ้าถึง1,000 sub เมื่อไหร่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้กดแชร์ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับผมว่าพี่จะแจกนะครับผมรหัสนี้คือพี่แจกจริงนะรหัสเนี้ยแฟชั่นพร้อมเลย ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย